เดี๋ยวเราไปดูคุณยายรดน้ำดอกไม้กันนะคะ ตอนเช้า โอ้แดดวันนี้แรงมากเลย วันนี้แดดแรงมากเลยค่ะ นี่บรรยากาศนะคะ โดยรอบนะ อันนี้ศาลเจ้าย่านะคะ อันนี้ก็คือหลังจากที่เรา อ่ากำลังต้มผัก นะคะทำอาหารเสร็จแล้วนะคะ ก็ รอเวลานะคะที่จะ อา ออกไปข้างนอก แต่ทีนี้เราก็จะทานข้าวก่อน เพราะว่าวันนี้เราไปหลายที่นะ คุณแม่บอกว่าพาท่านไปสั่งปูนหน่อย แล้วท่านจะมาปรับภูมิทัศน์ โครงการ พันล้านของท่านนะคะ นี่ทำห้องครัวเล็กๆทำห้องครัวเล็กๆให้คุณแม่มีความสุขแล้วก็ภูมิใจมาก เดี๋ยวเรามาถามคุณแม่กันว่าเป็นดอกอะไร คุณแม่คะเป็นดอกอะไรบ้างคะเนี่ย
ดอกอะไรก็ไม่รู้นะ
เนี่ย แต่ว่าออกดอกทั้งปีใช่ไหม
อืม มันสวย
อืมแต่สวยแต่ว่ามันมีสีเขามีสีขาวด้วยนะมา
มันเขียนได้นะ
สีขาวแล้วก็มันจะออกเป็นสีนวลนวลขาวออกม่วงม่วงมันจะมีอยู่ประมาณสามสี่พันนี่แหละมาสวยมากเลย หนูถึงบอกว่าเนี่ยปลูกดอกอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าเขาบานทั้งปีไง เขาบานตลอดทั้งปี
อ้าวคือเอาต้นเดี๋ยวจะฟังมันคนสิขอเอาต้นไผ่มาเถอะนะ บางเสียงว่าไอ้จะปลูกเด้อเอาคืนว่านี่คันมันใหญ่เรากับฉันยากนะโมนี่
อืมเราเคยปลูกมาก่อนปะ
หากมันไป เอ้ยในโรงเรียนโรงเรียนถือว่าเวลา เวลากำจัดสิ่งยากแห่งเด้อมัน
อ๋อต้นไส้สามสี่ต้นนั้นนะ
เออเขาก็บ่ฮู้ว่าต้นนี้หยังอย่าเห็นแต่เขาเฮ็ดงามก็เอา
<laughs>
คือแนมอยู่แลมแล้วแนมอีกว่าเอามาเอา
นี่ปลูกจังสีดีกว่านี่แบบนี้ดีกว่าเออ
หาต้นนั้น ต้นนี้เขียวสีสีนะ
อย่างเงี้ยมันทนแดดทนเนี่ยถ้าต้นแบบเนี้ยมันทนแดด หนูว่าทนแดดทนทนฝนทนอะไร
สวัสดีค่ะน้อยมันเธออยู่ที่ขวบเลิกเลย
สวัสดีจ้า โอ้ยจักผัวใดดอกเนาะมาย่อมือนบย่อมือวายนี่ บ่ฮู้จักเลย <laughs> คุณแม่รดน้ำดอกไม้นะคะ
เออเจโจดูนเจ
คนมาเฮ็ดอีหยัง อ้าเปียก คุณแม่สวัสดีท่านผู้ชมด้วย อันนี้ดอกอะไรคะ เฟื่องฟ้านะเฟื่องฟ้าพันพันเหมือนพวงมาลัยเลยอ่ะ สวยมาก ยิ่งแดดยิ่ง ยิ่งมีแดดเยอะก็ยิ่งออกเยอะ
คนสวยบ่เนี่ย
อ๋อ สวัสดีจ้าพี่